เพิ่มเติมที่ ฐานร้อย คิว เอฟ นะครับ ถ้า ส่วนไหนว่างก็เรียนเชิญไปร่วมตรวจนับด้วยกันจะได้ได้ตัวเลขที่ชัดเจนไว้รายงานผู้บัญชาตัวเองเนาะ ไปตอนนี้เลยก็ได้
ให้หัวหน้าเปิดนะ กรีดเลยกรีดกรีดไปเลย
ไม่ไม่ตัดตรงนั้นก็ได้ ตัดปลายนั่นแหละ
โอ้โหยาบ้าเต็มๆเลยครับอย่างนี้ยาบ้าครับ เต็มๆ มันกัญชาป่ะวะไอ้ข้างในน่ะ
โอเค
มึงลองดูดิ
น่าจะเป็น ยาบ้า โอเค พอแล้วพอแล้วฉีกเปิดดู
ยาบ้าครับ
โอเค เบื้องต้นเป็นยาบ้านะ
สอบดำเลยพี่
ต้องดูกระสอบดำนิดนึง
สอบดำ
นี่ก็สอบดำอีก
น่าจะชนิดเดียวกันครับ
เช่นเดียวกัน
เป็นยาชนิดเดียวกันครับ
อ้าวโอเคเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปอันนู้นอีกอันหนึ่งไป
เอาไว้ถ่ายรูปแค่นั้นแหละพอแล้ว
ของไปพออะไรได้เปรียบไหมนะ
ไม่หน่อยหรอ
ปกติเข้ากันเนี่ย
แต่ว่ามันมีข้างนอกอาจจะเป็น เป็นที่อาจจะเป็นถึงสองแสนสอง
วันนั้นจับที่ ตมจับ